สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการศิลปะอำรุง รายการที่นำเสนอเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจในแวดวงศิลปะ โดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวของศิลปินรางวัลศิลปาธรประจำปีพุทธศักราช 2564 กับซีรีส์ชุด Change the Series 7 ศิลปาธร 7 สิ่งเพื่อการเปลี่ยนแปลง กว่า 30 ปีในวงการสถาปัตยกรรม ต้นข้าวปานินได้สร้างแรงกระเพื่อมเป็นอย่างมากให้กับวงการสถาปนิก งานเขียนและงานแปลหนังสือ เธอสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในวงการ จุดประกายให้กับสถาปนิกรุ่นใหม่มากมาย ผลงานของเธอมีความนิ่งแต่ละเอียดรอบคอบและแยบยลมีความเรียบง่ายเป็นธรรมชาติสอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนไทยเธอสร้างความเรียบง่ายธรรมดาให้กลายเป็นงานออกแบบที่ไม่ธรรมดา วันนี้เธอเปลี่ยนงานสถาปัตยกรรมให้เข้าถึงผู้คน เปลี่ยนงานของสถาปนิกให้จับต้องได้ง่ายขึ้น และเปลี่ยนความเข้าใจใหม่ของงานสถาปัตยกรรมให้ตอบโจทย์วิถีชีวิตของคนในสังคม แต่ยังคงไว้ซึ่งความเป็นตัวของเธอเอง ศิลปินร่วมสมัยดีเด่น รางวัลศิลปาธรสาขาสถาปัตยกรรม ประจำปีพุทธศักราช 2564 ต้นข้าวปานิน
ความหมายของสถาปัตยกรรมที่เรียบง่ายที่สุดนะคะที่เข้าใจง่ายที่สุดก็คือมันเป็นตัวกลางระหว่างคนกับสภาพแวดล้อมคือสิ่งซึ่งอนุญาตให้คนอยู่ในสภาพแวดล้อมได้อย่างปกติสุขค่ะ หน้าที่ของสถาปนิกก็คือผู้ที่สร้างตัวกลางระหว่างคนกับสภาพแวดล้อมเนี่ยค่ะคือผู้ที่สร้างสถานที่สำหรับการอยู่อาศัย ในหลากหลายรูปแบบเพื่อให้คนเนี่ยใช้ชีวิตประจำวันได้ จริงๆงานสถาปัตยกรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งซึ่งให้คำจำกัดความยากและไม่คิดว่างานของใครเนี่ยมันสามารถให้คำจำกัดความอะไรได้อะไรเงี้ยค่ะสิ่งที่เราทำมันก็คือการสร้างที่อยู่อาศัยหรือว่าการสร้างสถานที่เท่านั้นเองมันไม่มีคำจำกัดความอะไรที่มากไปกว่านั้น การออกแบบหรือว่างานสถาปัตยกรรมเนี่ยมันมีผลต่อชีวิตผู้คนอยู่แล้ว แต่ว่าการมองความสัมพันธ์อันนี้ค่ะมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ทางเดียว มันเป็นความสัมพันธ์สองทางหมายถึงว่าการออกแบบมีผลกับชีวิตผู้คน แต่ในขณะเดียวกันชีวิตผู้คนเนี่ยมันก็ส่งผลต่องานสถาปัตยกรรมก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการสร้างงานสถาปัตยกรรมด้วย ดังนั้นเนี่ยส่วนตัวคิดว่าเราไม่สามารถมองมันในฐานะที่ว่างานสถาปัตยกรรมเป็นอะไรที่ส่งผลต่อชีวิตผู้คนได้อย่างเดียว เพราะว่าถ้าเกิดเรามองแบบนั้นเนี่ยเราจะทำหน้าที่ทำตัวเป็นเหมือนกับผู้สร้างหรือผู้ที่บงการชีวิตคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเราจะต้องเหมือนกับ reflect ว่าชีวิตคนอื่นเนี่ยมันมีผลต่องานสถาปัตยกรรมอย่างไร อันนี้คือคิดว่าคือปรัชญาในการทำงานเสมอมา ถ้าจะตอบคำถามที่ว่างานสถาปัตยกรรมสามารถจะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน หรือว่าทำให้ชีวิตผู้คนดีขึ้นได้ไหมเนี่ยคำตอบคือได้และจริงๆมันเป็นหน้าที่หลักของงานสถาปัตยกรรมอยู่แล้ว เป็นหน้าที่หลักของสถาปนิกที่จะทำให้ชีวิตของใครบางคนดีขึ้น แต่ว่าสิ่งสำคัญคือมันช่วยได้ในจุดเล็กๆอะค่ะมันช่วยได้ในสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งเฉพาะตัวมันไม่ได้ช่วยในลักษณะที่ว่าช่วยกอบกู้โลก หรือว่าช่วยทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าตัวมันอะไรเงี้ยดังนั้นหน้าที่ของงานสถาปัตยกรรมเนี่ยมันคือตอบโจทย์เล็กๆในแต่ละโจทย์ ประโยชน์ใช้สอยหรือว่าหน้าที่ทางสังคมวัฒนธรรมสำหรับโครงการแต่ละโครงการอันนี้คือสิ่งซึ่งงานสถาปัตยกรรมช่วยได้ คำว่าสถาปัตยกรรมเนี่ยมันดูเป็นคำอะไรที่ยิ่งใหญ่ เป็นคำอะไรซึ่งผู้คนรู้สึกว่าเข้าถึงยากและไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ถ้าเราพูดถึงบ้าน พูดถึงอาคารบ้านเรือนโรงเรียนโรงแรมโรงพยาบาล อันนี้มันจะเข้าใจง่าย แต่เมื่อพูดถึงสถาปัตยกรรมอันนี้มันทำให้เหมือนกับว่าผลักคนออกไปจากสถาปนิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นสิ่งที่อยากจะให้เป็นคืออยากจะให้สถาปนิกเนี่ยเข้าถึงคนมากขึ้นและอยากจะให้คนเนี่ยเข้าถึงสถาปนิกมากขึ้น อยากจะให้คนเนี่ยสามารถเดินมาหาสถาปนิกได้ มีปัญหาอะไรในชีวิตประจำวันเกี่ยวกับการอยู่อาศัยเนี่ยใครๆก็สามารถมาหาสถาปนิกได้ อันนี้คือสิ่งซึ่งอยากจะให้เป็นในสังคมไทยทุกวันนี้และคิดว่าถ้าหากเป็นแบบนี้ได้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นมันจะดีขึ้นสำหรับชีวิตทุกคนนะคะ ผลงานแรกที่รู้สึกว่าเป็นจุดเปลี่ยนของวิธีการคิดและทำให้เราเหมือนกับว่าค้นพบระบบการทำงานอะไรหลายๆอย่างจริงก็คือบ้านนะคะแต่ส่วนตัวแล้วจริงๆแล้วเนี่ยชอบทำงานบ้านอยู่แล้ว เพราะว่า อาคารพักอาศัยเนี่ยมันเหมือนกับมันอนุญาตให้เราเข้าใจคน มันเหมือนกับฝึกเราให้เราลดความเป็นตัวตนของสถาปนิกหรือลดความที่เราคิดว่าเราเป็นศิลปินเป็นผู้สร้างอะไรเงี้ยแล้วเราพยายามทำความเข้าใจคนอื่นแต่ว่าทีนี้การทำบ้านให้คนอื่นเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่างมันเหมือนกับว่า เราในฐานะสถาปนิกเราแบกภาระของความต้องการของคนอื่นไว้ ทีนี้พอมาทำบ้านของตัวเองเนี่ยไอ้ภาระอันนั้นเนี่ยมันเหมือนกับมันถูกปลดปล่อย เราก็เลยรู้สึกว่าเรากล้าขึ้นที่จะทดลองทำอะไรหลายๆอย่าง ทดลองทำอะไรซึ่งมันเรียบมันง่ายที่สุดที่เราคิดว่ามันเป็นเบสิกเป็นพื้นฐาน เช่น การอยู่กับสภาพแวดล้อม การอยู่กับสภาพอากาศโดยที่ไม่ต้องเปิดแอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยเป็นสิ่งซึ่งเรากล้าทำจริงๆสำหรับบ้านเรา แล้วก็การทำให้ลมสามารถผ่านบ้านได้ เราก็เลยพยายามจะคิดระบบพื้นที่ขึ้นมา ซึ่งจริงๆมันเป็นระบบพื้นที่ที่เราไม่ได้คิดค้นขึ้นมาเป็นคนแรก แต่ว่ามันมีมาอยู่แล้วในบ้านไทยเรือนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาระบบพื้นที่แบบนั้นเนี่ยลองมาประยุกต์ใช้อะไรเงี้ย อันเนี้ยด้วยความที่มันเป็นบ้านของตัวเองและบ้านของคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย เราก็เลยกล้าทำเพราะว่าไม่มีใครจะมาคอมเมนต์เราหรือว่าไม่มีใครห้ามเราให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ แล้วก็พยายามทดลองกับพื้นที่พักอาศัยในยูนิตเป็นยูนิตที่เล็กที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คือยูนิต 3x3 เมตร ถ้าเกิดพูดถึงบ้านพักอาศัยที่มียูนิต 3x3 เมตรใครๆก็จะตกใจเพราะรู้สึกว่ามันเล็กมาก มันเล็กจนไม่สามารถอยู่อาศัยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสำหรับบ้านตัวเองเนี่ยเราค้นพบแล้วว่ายูนิต 3x3 เมตรเนี่ยมันสามารถจะยืดขยายออกไปเป็น4เมตร50 เป็น 6 เมตรอะไรได้ แล้วมันเป็นยูนิตซึ่ง flexible แล้วก็สามารถก่อสร้างได้ในราคาถูกมาก ดังนั้นบ้านตัวเองเนี่ยก็เลยเป็นเครื่องมือทดลองระบบพื้นที่ ระบบการก่อสร้างที่มันรวดเร็ว แล้วก็งบประมาณที่ถูกมากๆ ดังนั้นพอสร้างบ้านตัวเองออกมาแล้ว งานลงหนังสืออะไรเงี้ยใครๆค้นพบว่างบประมาณมันแค่นี้ ลูกค้าก็เลยมาหาคืออยากได้บ้านบางทีแบบอยากได้บ้านแบบนี้บ้างถือหนังสือมาอะไรเงี้ยค่ะอยากได้บ้านที่มันดูง่ายๆ ดูเรียบๆง่ายๆ แล้วก็ใช้งบประมาณน้อย อันเนี้ยก็เลยกลายเป็นว่าเป็นที่รู้จักกันในฐานะเขาเรียกว่าเจ้าแม่ถูกและดี คือทำอะไรซึ่งราคาถูกแต่ว่า อนุญาตให้คนอยู่อาศัยได้อย่างสบายๆอะไรเงี้ยค่ะเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ย ถ้าพูดถึงบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนในการทำงานเนี่ยนะคะก็คือบ้านหลังเล็กๆที่อยู่ริมคลองชื่อว่า House KT บ้านหลังนี้จุดเริ่มต้นคือว่าหลังจากที่ออกแบบบ้านตัวเองเนี่ยบ้านก็ลงหนังสือเจ้าของบ้านก็เห็นบ้านในหนังสือเนี่ยเราก็เลยมาติดต่อให้เราออกแบบทีนี้เจ้าของบ้านเนี่ยเหมือนกับเขาศึกษา วิธีการในการออกแบบหรือศึกษาปรัชญาในการออกแบบของเรามาแล้วแล้วเขาคิดว่ามันเข้ากับชีวิตของเขาหรือความต้องการของเขาเขาก็เลยมาด้วยโจทย์ที่ว่าอยากได้บ้านซึ่งไม่ติดมุ้งลวดไม่เปิดแอร์อยากได้บ้านซึ่งเหมือนกับบ้านไทยโบราณคืออากาศถ่ายเทตลอดซึ่งอันเนี้ยเป็นอะไรที่รู้สึกว่าชอบมากเลยคือรู้สึกว่ามันจะทำให้เราได้ทดลองออกแบบบ้านในอีกรูปแบบหนึ่งแต่ว่าทีนี้ด้วยความที่พื้นที่บ้านเขาอะค่ะมันเป็นพื้นที่ริมคลองส่วนที่ติดคลองนั้นมันเป็นพื้นที่แคบๆดังนั้นเราไม่สามารถจะออกแบบบ้านให้ส่วนยาวๆเนี่ยมันเฟสคลองมองเห็นคลองได้ดังนั้นบ้านเนี่ยมันก็เลยถูกย่นออกมาให้เป็นบ้านซึ่งมีลักษณะค่อนข้างจะอ้วนๆนิดนึงแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับจุดเปลี่ยนเพราะว่า งานส่วนใหญ่ในช่วงนั้นเราจะทำบ้านเป็นแปลนแบบผอมๆยาวๆแต่บ้านหลังนี้เราก็ค้นพบว่าเราไม่จำเป็นต้องทำบ้านผอมๆยาวๆเราสามารถทำบ้านใน configuration อีกรูปแบบหนึ่งและมันก็สามารถจะลม flow ได้อะไรได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยค้นพบวิธีการออกแบบอีกแบบหนึ่งสำหรับบ้านหลังนี้ด้วยความที่โจทย์ของเจ้าของบ้านมันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอนุญาตให้เราสามารถจะออกแบบบ้านสุดท้ายเนี่ยเจ้าของบ้านเขาก็สามารถจะอยู่ได้โดยที่ไม่เปิดแอร์จริงแล้วก็ไม่ติดมุ้งลวดอะไรเงี้ยเราออกแบบให้พื้นที่ทุกพื้นที่มัน connect กันหมดและลมสามารถจะพัดผ่านได้ในทุกพื้นที่ของบ้านอะไรเงี้ย บ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งคิดว่าโจทย์ท้าทายมากๆเลยเนี่ยคือบ้านชื่อว่า House DM เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำงานออกแบบบ้านที่มันโล่งๆโปร่งๆและนี้ด้วยความที่พอบ้านโล่งโปร่งเนี่ยเรามองเห็นข้างนอกข้างนอกก็จะมองเห็นเราด้วยทีนี้บ้านหลังนี้เนี่ยเจ้าของบ้านมาด้วยโจทย์ที่ว่าอยากได้บ้านซึ่งมี privacy มากมีความเป็นส่วนตัวมากเขาไม่ต้องการให้ใครมองเห็นเขาเลยอันนี้มันเป็นโจทย์ที่ยากมากสำหรับเราเพราะว่ารู้สึกว่ามันขัดกับหรือว่ามันไม่เหมือนกับสิ่งที่เราเคยทำมาอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอย่างที่บอกคือว่าจะทำอะไรโปร่งๆโล่งๆสุดท้ายแล้วเนี่ยพอคุยกันไปคุยกันมากับเจ้าของบ้านเนี่ยก็เลยค้นพบวิธีการอีกแบบหนึ่งคือว่าแทนที่เราจะทำบ้านเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแล้วให้ใครมองเห็นเขาเนี่ยเราทำบ้านล้อมคอร์ดให้เขาเนี่ยมองเข้ามาในคอร์ดของตัวเองให้เขารู้สึกว่าเขายังมีธรรมชาติของเขาแต่ในขณะเดียวกันคนอื่นมองไม่เห็นเขาแต่เขาก็ไม่อึดอัดด้วยอะไรเงี้ยอันนี้เราก็เลยค้นพบระบบพื้นที่ที่เป็นคอร์ดแล้วเปิดด้านในแต่ว่าปิดด้านนอกอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นบ้านอีกหลังนึงซึ่งทำงานแล้วรู้สึกสนุก งานหนึ่งที่รู้สึกว่ากระบวนการในการออกแบบแล้วก็ผลลัพธ์มันออกมาได้ตามที่เราอยากให้มันเป็นนั่นคือโรงแรมค่ะชื่อโรงแรมไพรวันอยู่ที่ปราจีนบุรีความท้าทายของโจทย์เนี่ยคือว่ามันไม่ใช่งานออกแบบใหม่ตั้งแต่ต้นมันเป็นงานออกแบบซึ่งเป็นงาน renovate เจ้าของเนี่ยเขามีโรงแรมเดิมอยู่แล้วแต่ว่าเขาอยากจะปรับเปลี่ยนทุกอย่างโจทย์หนึ่งซึ่งท้าทายและสนุกมากคือว่าเจ้าของต้องการให้คนที่มาขี่จักรยานเนี่ยสามารถจะขี่จักรยานขึ้นไปถึงห้องได้เลยเพราะว่าเขาเข้าใจว่าเจ้าของจักรยานเนี่ยจักรยานแพงๆทั้งนั้นเลยคืออยากจะนอนกับจักรยานอะไรเงี้ยค่ะคือไม่สามารถจะทิ้งจักรยานไว้ข้างล่างได้ดังนั้นอันนี้เป็นโจทย์หนึ่งคือว่าทำยังไงเราจะสามารถทำให้เขาเนี่ยสามารถจะขี่จักรยานขึ้นไปได้เราก็เลยดีไซน์ ramp ขึ้นมาเป็นวนๆขึ้นไปแล้วมันเลยกลายเป็นว่า ramp เนี้ยนอกจากจะเป็นที่ขี่จักรยานแล้วเนี่ยเด็กๆที่มาโรงแรมเนี่ยสนุกมากเลยเอาเป็นที่วิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยกลายเป็นพื้นที่สาธารณะอีกพื้นที่หนึ่งเป็นพื้นที่เหมือนกับพื้นที่สันทนาการจริงๆแค่เราออกแบบไว้ตอนแรกให้มันเป็นแค่ทางขี่จักรยานขึ้นไปอะไรเงี้ยอันนี้มันก็เลยทำให้เนื้อหาของโรงแรมเนี่ยมันค่อนข้างจะสนุกแตกต่างจากอาคารที่เราเคยออกแบบมาทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะแล้วด้วยความที่มันอยู่ที่เขาใหญ่เนี่ยสภาพแวดล้อมมันดีมากคือต้นไม้มันเยอะมาก เราก็เลยพยายามออกแบบอาคารซึ่งเหมือนกับว่าทำตัว นิ่งๆหรือไม่พูดอะไรทำตัวนิ่งน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ให้มันเหมือนกับเติบโตไปพร้อมๆกับที่ธรรมชาติในเขาใหญ่มันเติบโตไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากงานออกแบบแล้วเนี่ยอีกงานหนึ่งที่ทำก็คือการเขียนหนังสือนะคะซึ่งในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเขียนหนังสือมาแล้ว 3 เล่มด้วยกันซึ่งแต่ละเล่มเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันจากยากที่สุดไปง่ายที่สุดคือสมัยก่อนเราก็เขียนอะไรเป็นเล่มแรกเรารู้สึกว่าต้องเขียนอะไรยากๆอะไรเงี้ยพอเวลาผ่านไปอาจจะแก่ตัวลงด้วยก็เลยรู้สึกว่าอยากเขียนอะไรง่ายๆให้คนเข้าถึงได้มากขึ้นอะไรเงี้ยเล่มแรกชื่อคนและความคิดทางสถาปัตยกรรมเป็นหนังสือเชิงทฤษฎีซึ่งมันอ่านค่อนข้างยากแต่สำหรับตัวเองเนี่ยไม่รู้สึกว่ามันอ่านยากแต่สำหรับลูกศิษย์เนี่ยพอมาอ่านแล้วเขาก็จะ feedback เขาคือว่าเล่มนี้มันเข้าใจค่อนข้างเข้าใจยากนะแต่ว่าสิ่งซึ่งพยายามทำสำหรับหนังสือเล่มนั้นเนี่ยคือพยายามจะอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างงานสถาปัตยกรรมและคนว่าคนเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับสถาปัตยกรรมและสถาปัตยกรรมมันสำคัญหรือว่ามันส่งผลต่อคนยังไงบ้างอันนี้คือเล่มแรกส่วนเล่มที่2เนี่ยง่ายลงมาหน่อยนึงชื่อว่าปฐมบททฤษฎีสถาปัตยกรรมพยายามเอาทฤษฎีสถาปัตยกรรมในช่วง 2,000 ปีตั้งแต่ยุคกรีกมาจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ยมาย่อยให้มันง่ายขึ้นอะไรเงี้ยค่ะมาอธิบายให้มันง่ายขึ้น ส่วนเล่มสุดท้ายเนี่ยชื่อ Artifact เป็นเล่มที่ง่ายที่สุดเขียนเกี่ยวกับของสะสมไม่ว่าจะของตัวเองหรือของคนอื่นๆแล้วก็ผูกของอันนั้นได้กับสถานที่ดังนั้นเราก็จะเล่าเรื่องเมืองเมืองต่างๆที่ของนั้นมันเกิดขึ้นมาในเมืองนั้นเช่นถ้วยอันนี้เกิดขึ้นที่เมืองปารีสอะไรเงี้ยเราก็จะผูกเรื่องเล่าเรื่องเหมือนกับเป็นการเล่าเรื่องท่องเที่ยวง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะดังนั้น3เล่มนี้มันก็จะจริงๆมันมีความสัมพันธ์กันคือมันพยายามอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างคนสิ่งของสถาปัตยกรรมว่าทั้ง3สิ่งนี้มันผูกเป็นเรื่องราวเดียวกันได้ยังไงบ้างค่ะ โปรเจกต์หนึ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ยคืองานวิจัยนะคะซึ่งมีชื่อว่าแบบบ้านพักอาศัยต้นแบบเพื่อตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงของสังคมและสภาพแวดล้อมทีนี้งานนี้มันจริงๆมันก็เป็นส่วนหนึ่งของงานออกแบบเหมือนกันเป็นส่วนที่เราทำต่อเนื่องกันมากับงานออกแบบมันจริงมันมีความสัมพันธ์กับทั้งงานออกแบบและการเขียนหนังสือคือมันเหมือนกับเป็นการค้นหาความสัมพันธ์ของคนที่อยู่อาศัยแล้วก็การใช้ชีวิตซึ่งจริงๆแล้วเนื้อหามันง่ายมากเลยมันคือการวิจัยเกี่ยวกับบ้านพักอาศัยว่าเมื่อสังคมเปลี่ยนไปเมื่อชีวิตครอบครัวเปลี่ยนไปเมื่อสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปเช่นสภาพอากาศเปลี่ยนไปโลกร้อนขึ้นอะไรเงี้ยเราจะอยู่อาศัยอย่างไรอย่างสงบสุขแล้วก็สถาปนิกสามารถจะทำยังไงได้บ้างเพื่อจะตอบโจทย์เหล่านี้ทั้งวัสดุการใช้สอยวัสดุก่อสร้างกับวิธีการก่อสร้างงบประมาณแล้วก็ระบบพื้นที่ที่มันตอบโจทย์ความสัมพันธ์ในครอบครัวที่มันไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่จริงๆเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นงานวิจัยก็ใช่แต่จริงๆแล้วหน้าที่ของสถาปนิกทุกๆคนเนี่ยมันคือพยายามตอบโจทย์อันนี้อยู่แล้วดังนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นส่วนหนึ่งของงานออกแบบเหมือนกันนะคะ ปัญหาและอุปสรรคเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่มันเป็นสิ่งซึ่งสถาปนิกต้องเจออยู่แล้วและในยุคสมัยที่มันเปลี่ยนแปลงไปปัญหาหรืออุปสรรคหรือจริงๆอยากใช้คำว่าคำถามมากกว่าไม่อยากใช้คำว่าปัญหาค่ะคำถามเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปตามลักษณะทางสังคมวัฒนธรรม เราควรจะมองมันเป็นโจทย์มากกว่าที่จะมองเป็นปัญหาหรือสิ่งอะไรซึ่งเป็นอุปสรรคมันไม่ใช่อุปสรรคแต่จริงๆแล้วมันคือความท้าทายซึ่งทำให้เกิดการสร้างสรรค์ในทางสถาปัตยกรรมมากกว่าค่ะถ้าพูดถึงเป้าหมายในอนาคตเนี่ยเป้าหมายจริงๆคือมันเป็นเป้าหมายเขาเรียกว่าเป้าหมายที่มันอยู่ตรงหน้ามากกว่าว่าเราจะตอบโจทย์งานแต่ละงานอย่างไรแล้วเมื่องานแต่ละงานมันทำเสร็จมันจะสะสมกันกลายไปเป็นเป้าหมายใหญ่อะไรเงี้ยมันก็เป็นไปตามทิศทางของมันเองคือเราไม่ได้เป็นคนกำหนดว่าเราอยากจะทำอะไรในอนาคตอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเหมือนกับว่าโจทย์เล็กๆแต่ละโจทย์เนี่ยมันสะสมแล้วมันก่อให้เกิดทิศทางการทำงานของเราในอนาคตไปเองอะไรเงี้ย การทำงานของสถาปนิกที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือว่าสถาปนิกไม่ได้ทำงานคนเดียวอะค่ะสถาปนิกทำงานกับผู้คนมากมายทั้งเจ้าของงาน เนี่ยก็เป็นผู้ร่วมงานกับสถาปนิกด้วยวิศวกรไปจนถึงผู้รับเหมาไปจนถึงช่างก่อสร้างอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยสถาปนิกเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่เจ้าของงานไม่ใช่ผู้ที่สร้างสรรค์แต่ว่ามันเหมือนกับคนบริหารจัดการที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าที่ลงตัวดังนั้นสถาปนิกเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการทำงานเป็นสถาปนิกเนี่ยคือการที่เราพยายามทำความเข้าใจปาร์ตี้ต่างๆทำความเข้าใจผู้คนหลากหลายที่เข้ามาทำงานร่วมกับเราอันนี้ค่ะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการทำงานสำหรับสถาปนิก จริงงานสถาปัตยกรรมให้อะไรมากมายแต่คิดว่าสิ่งที่สำคัญกว่าคือคำถามที่ว่าผู้คนเนี่ยให้อะไรกับงานสถาปัตยกรรมเพราะว่าชีวิตของผู้คนเนี่ยมันคือชีวิตของงานสถาปัตยกรรมหากไม่มีคนหากไม่มีชีวิตของผู้คนเนี่ยมันก็จะไม่เกิดงานสถาปัตยกรรมขึ้นดังนั้นผู้คนเนี่ยจำเป็นสำหรับงานสถาปัตยกรรมมากกว่าที่งานสถาปัตยกรรมจำเป็นสำหรับผู้คนนะคะ